เรือเดินทางเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการ เตือนภัยอากาศขั้นเหลือง เตือนภัยผิวน้ำขั้นเหลือง เตือนภัยใต้น้ำขั้นขาว ตรวจพบการแพร่คลื่นเรดาร์ทางทหาร ในแบริ่งสามสามเจ็ด คาดว่าจะเป็นเรือผิวน้ำข้าศึก
เตือนภัยผิวน้ำขั้นแดงประจำสถานีรบ
ประกาศตรวจพบการแพร่คลื่นเรดาร์ทางทหารเตือนภัยผิวน้ำขั้นแดง
ตามสถานีรบตามสถานีรบ
เอ พี ซี พร้อม
เอ พี ซี พร้อม
อี ดับเบิลยู พร้อม
ซี โฟร์ เอส อาร์ พร้อม
ระบบอาวุธพร้อม
ระบบอาวุธระบบสุญญการพร้อม
ทราบ
ค้นหาเป้าที่คาดว่าจะเป็นเรือผิวน้ำข้าศึกหมายเลข ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ด้วยเรดาร์ตรวจการแวเรียน
ตรวจพบเป้าเรือผิวน้ำคาดว่าจะเป็นข้าศึกหมายเลข ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ในเบลิ่ง สามสามเจ็ด ระยะ ห้าสิบห้า ไมล์
แองเจิลตรวจพบเป้าเรือผิวน้ำข้าศึกในแบริ่ง สามสามเจ็ด ระยะ ห้าสิบห้า ไมล์
เตรียมการต่อตีเป้าเรือผิวน้ำข้าศึกหมายเลข ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ด้วยอาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนจำนวนหนึ่งลูก
อนุญาต
เตรียมต่อตีเป้าเรือผิวน้ำข้าศึกด้วยอาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนท่อหมายเลขสองจำนวนหนึ่งลูกตั้งค่าไฟเอาเลนรูปแบบการชนเป้าแบบ pop-up
เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์อาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนพร้อม
อาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนท่อหมายเลขสองยิง
ปิดสวิตช์ launch enable จะทำการยิงอาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนในอีก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนพ้นท่อ อาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนชนเป้าในอีก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนชนเป้า
เอ พี ซี จากทหารยุทธการ ควบคุมแองเจิลไปทำการตรวจสอบผลการยิง
นายทหารยุทธการจาก เอ พี ซี Angel รายงานอาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนชนเป้าเป้าหมายถูกทำลาย
ส่งผลให้การฝึกยิงอาวุธปล่อย บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ซึ่งเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงศักยภาพของกองทัพเรือ ในการปฏิบัติการทำสงครามทางเรือ ที่เป็นหัวใจสำคัญต่อความมั่นคงทางทะเลของประเทศไทย